สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนาฬิกา Panerai รุ่นหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะเห็นอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับจะเป็นรุ่น Panerai 111 นะครับตัวเนี้ยชื่อเรียกสั้นๆนะครับเขาจะเรียกกันในวงการของ Panerai ว่าตัวเนี้ยจะชื่อว่า pam111 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนาฬิกาเนี่ยมี detail ลักษณะอะไรยังไงบ้างนะครับเริ่มแรกนะครับในส่วนเวลาที่เราเปิดกล่องมาเนี่ยตัวกล่องของเขานะครับจะเป็นตัวไม้สีน้ำตาลนะครับเปิดขึ้นมาเราก็จะเจอกับตัวนาฬิกาแล้วก็ตัวไขควงนะครับตัวไขควงเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับว่าไขควงหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับไขควงของเขานะครับจะเป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวนาฬิกา pam111 นะครับเผื่อเพื่อนๆจะเอาไว้อ้างอิงนะครับในส่วนถัดมานะครับเขาจะให้ตัวสายมาทั้งหมด2เส้นนะครับก็คือจะเป็นสายซิลิโคนกับสายหนังนะครับตัวสายซิลิโคนเนี่ยที่เขาให้มาจะเป็นอย่างนี้นะจะมีสกรีนคำว่า Panerai มาด้วยนะครับแล้วก็มีคำคำนี้นะครับตัว buckle ของเขาเนี่ยจะไม่ได้ให้มานะครับให้มาแค่1คู่นะครับตอนนี้ติดอยู่บนสายหนังนะครับตัว buckle นี่ก็เก็บไว้ที่เดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวนาฬิกานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายหนังนะครับส่วนตัว buckle แท้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะฮะจะมีคำว่า Panerai ไว้ด้านหลังนะครับก็ในส่วนของตัวนาฬิกาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ายังไงเดี๋ยวเราดูกันในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่ให้มาภายในกล่องก่อนนะครับต่อมานะครับด้านล่างเขาก็จะมีตัวคู่มือมาให้ด้วยนะครับคู่มือของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีพวกการ์ดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูการ์ดที่หลังนะ อันนี้ก็จะเป็นในตัวคู่มือนะครับที่เขาให้มา อยู่ในกล่องนะครับ ต่อมาเป็นตัวการ์ดนะครับที่อยู่ข้างใน ตัวการ์ดตัวเนี้ยที่ได้มานะครับสำหรับเรือนนี้นะครับที่อยู่ในมือผมเนี่ยสิ่งที่ได้มา ก็จะได้มาแบบนี้นะเอาให้ดูตัวนี้นะครับสิ่งที่ได้มาก็จะมีตัวการ์ดแข็งนะครับตัวนี้1ใบนะครับแล้วก็จะมีตัว tag ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวป้าย tag ที่เป็นเลขนี้ แล้วก็มีตัวนี้นะครับที่เป็นเอกสารอีก1ชิ้นนะครับ วิธีดูนะครับว่าตัว Panerai ของเราเนี่ยเป็นตัวปีไหนนะครับให้เราดูตัวที่หลังเรือนหรือว่าดู serial number ตัวนี้นะครับเริ่มแรกนะครับเราต้องดูที่หลังเรือนก่อนว่าตัวหลังเรือนเนี่ยของเราเนี่ยมันเป็นซีรีส์อะไรนะครับถ้าเป็นซีรีส์อย่างที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับตัวของหลังเรือนเนี่ยจะเป็นซีรีส์ O นะครับที่ระบุไว้ตรงนี้นะถ้าเป็นซีรีส์ O เนี่ยมันจะอยู่ประมาณปี 2012 นะครับ ต่อมานะครับวิธีดูอีกอย่างหนึ่งที่เราดูได้ ง่ายๆนะครับเวลาที่เรามีพวกเอกสารพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาตัว serial number ตัวนี้นะครับไป search ในเว็บได้นะครับว่า serial number ตัวนี้เป็นนาฬิการุ่นอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะเอาตัวเลขตัวนี้ไป search บนเว็บได้นะครับเราก็เข้าไปที่เว็บ Panerai นะครับแล้วก็ไปตัวที่เป็นการเช็คนะครับ ต่อมาเราก็ใส่ในตัวของเลขตัวนี้ลงไปนะครับก็จะขึ้นว่าเป็นนาฬิการุ่นไหนเรือนไหนนะครับ แล้วส่วนถัดมานะครับที่ดูง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะมีตัวนี้นะครับที่เป็นตัวบอกเหมือนกันว่าเป็นนาฬิกาผลิตปีไหนนะครับ ตัวด้านหน้าของเขาเนี่ยเขาจะมีเลขเครื่องบอกนะครับ ส่วนนาฬิกา Panerai รุ่นนี้นะครับเป็น PAM111 นะครับ วิธีดูเลขหลังเครื่องเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเลขหลังเครื่องเนี่ยมันดูตรงไหนนะฮะวิธีดูเลขหลังเครื่องของตัว Panerai 111นะครับด้านหลังเครื่องเนี่ยเขาจะเป็นโล่งๆนะครับเป็นแบบหลังเปลือย เราต้องตะแคงข้างดูนะครับ มันจะมีตัวเลขนะครับอยู่ตรงแอบซ่อนอยู่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ในเฟืองตรงนี้ครับตัวเลขที่ระบุไว้นะครับ เป็นตัวเลขของเรือนนี้นะครับ บนหน้าแท็กเขาก็จะเขียนไว้แบบนี้ฮะเลขตัวเลขเดียวกัน ตัว PAM111 เนี่ยเลขเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีดูง่ายๆนะครับ เพื่อเปรียบเทียบสำหรับคนที่มีตัวเอกสารว่ามันครบไหมนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรุ่น PAM111 นะครับ ขนาด 44 มิลนะครับ ก็เดี๋ยวเราเก็บพวกเอกสารไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวเรือนกันว่าตัวเรือนเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ และตอนนี้นะครับตัวเรือนที่อยู่ในมือผมนะครับ จะเป็นตัว Panerai นะครับ ตัว Luminor Marina นะครับ ตัวที่เป็นตระกูล PAM111 นะครับ เลข1ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ รายละเอียด detail คร่าวๆนะครับ ตัว Panerai เนี่ยเป็นนาฬิกาแบรนด์สัญชาติอิตาลีนะครับที่เป็นจุดกำเนิดมาจากการที่แบรนด์นาฬิกาแบรนด์เนี่ยได้ทำนาฬิกาให้กับทางการทหารของอิตาลีนะครับ เป็นทหารเรือ เป็นนาฬิกาที่แบบเป็นสายสมบุกสมบันนะครับ ค่อนข้างแบบนาฬิกาถึกๆลุยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะหาได้จากในเว็บไซต์หรือ YouTube หลายๆช่องนะครับ ในนาฬิกา PAM111 เนี่ยความสวยงามของเขาก็คือมันจะเป็นนาฬิกาที่คล้ายๆกับรุ่น iconic ของ Panerai นะครับ ก็คือจะมีแบบหน้าตาเหมือนกับรุ่นที่สร้างมาตัวแรกๆนะครับ ใกล้เคียงกัน สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ เป็นความสวยงามเบื้องต้นนะครับสำหรับตัวนาฬิกาเรือนนี้ นาฬิกาเรือนเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นนาฬิกาเรือนแรกนะครับสำหรับตระกูล Panerai ที่ผมเพิ่งได้ลองสัมผัสนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะค่อนข้างที่จะจับโอเมก้าบ่อยกับตัวโรเล็กสำหรับแบรนด์เนี่ยผมยังไม่เคยได้ลองเข้ามาจับนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือตัวขนาดของเรือนเนี่ยมันจะมีขนาดที่ดูใหญ่นะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เรามาถือมาจับหรือใส่เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ oversize นะครับ ตัวเนี้ยจะมีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 44 มิลนะครับ ซึ่งพอเอามาใส่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แบบดูใหญ่มากนะครับ และสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมสนใจตัวนาฬิกา Panerai ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ของนาฬิกาตัวเนี้ยเขาจะมีตัว crown guard นะครับ ตัวเนี้ยที่เป็นเอกลักษณ์เลย ในกี่รุ่นกี่รุ่นที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเจอลักษณะของตัว crown guard ตัวเนี้ยครับที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว Panerai นะครับ เวลาที่เราจะขึ้นลานเนี่ยเราเพียงแค่ใช้นิ้วดึงลงมานะครับ แล้วเราก็ ขึ้นลานเลย ตัว PAM111 เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ต้องขึ้นลานนะครับ ไม่ใช่นาฬิกา auto นะ เวลาที่เราจะใช้ให้มันทำงานเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องขึ้นลานก่อนนะครับ ขึ้นลานแล้วจะอยู่ได้ประมาณ 50 กว่าชั่วโมงนะครับสำหรับตัว Panerai 111 ตัวนี้นะครับ แล้วก็พอเราขึ้นลานเสร็จเนี่ย หรือว่าถ้าเราอยากตั้งวันที่เราก็เพียงแค่ดึงตัว crown เนี่ยออกมานะฮะ ปุ๊บเราก็ตั้งวันที่ได้ ค่อนข้างที่จะ มีขนาดการหมุนที่ค่อนข้างใหญ่นะมันก็ตั้งง่ายพอเราตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ล็อกเข้าไปเลยแบบนี้ทำให้ตรงเนี้ยไม่สามารถขยับได้นะครับมันก็เป็นการที่ปกป้องตัว crown ตัวนี้ไว้ได้ดีมันเลยเกิดเป็น crown guard ขึ้นมานะครับสำหรับตัวนี้ตัว PAM111 เนี่ยด้านหลังเขาจะเป็นหลังเปลือยนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่เป็นต้องขึ้นลานนะครับไม่ใช่เครื่อง auto เวลาที่เรามาดูตรงข้างหลังเรือนเนี่ยมันก็จะเป็นความสวยงามอย่างหนึ่งที่ Panerai รุ่นเนี้ยทำไว้นะครับตัว Panerai ตัวเนี้ยกันน้ำลึกได้300เมตรนะครับสำหรับการใช้ลงน้ำนะตัวเรือนของเขาเนี่ยเป็นวัสดุสแตนเลสนะครับกระจก sapphire ถ้าเราสังเกตตัวหน้าปัดดีๆนะครับหน้าปัดของเขาเนี่ยถ้าเรามองนะครับมันจะเป็นแบบแซนด์วิชนะครับแซนด์วิชก็คือตัวพรายน้ำของเขามันจะไม่ใช่นูนขึ้นมานะครับมันจะเป็นหลุมลงไปเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคือเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆตัวพรายน้ำของเขามันจะเป็นแบบ1ชั้นนะครับด้านล่างแล้วก็โดนตัวสีดำกัดให้เป็นตัวเลขแปะขึ้นมาด้านบนมันก็เลยเป็นแบบคำเรียกที่ว่าเป็นแซนด์วิชนะไม่ได้เป็นนูนขึ้นมานะครับแล้วส่วนซ้ายมือเขาเนี่ยก็จะมีตัวเข็มวินาทีนะครับที่วิ่งอยู่มันก็จะให้รายละเอียดที่เป็นหน้าตาที่ไม่โล่งจนเกินไปแต่เรือนเนี่ยจะไม่ได้มีวันที่บอกนะครับก็จะมีแค่เข็มวิแล้วก็เลขเข็มหลักชั่วโมงแล้วก็เข็มหลักนาทีนะครับที่วิ่งอยู่บนหน้าปัดนะครับแล้วส่วนต่อมานะครับจะเป็น detail ของสายของเขาเนี่ยจะเป็นสายหนังนะครับแล้วก็มีตัว buckle ของเขานะครับเป็นคำว่า Panerai นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายหนังด้านหลังของเขานะครับเดี๋ยวกลับมาที่ด้านหลังอีกรอบด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีความสวยงามค่อนข้างดีมากๆสำหรับเรือนนี้ก็คือเป็นนาฬิกาขึ้นลานนะครับมีรายละเอียด detail ค่อนข้างสวยงามนะครับเวลาเราดูข้างหลังเนี่ยมันก็จะออกแบบทำให้เราแบบเพลิดเพลินได้เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อมือให้ดูเวลาที่ขึ้นบนข้อนะจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้นะครับเวลาที่นาฬิกาขึ้นอยู่บนข้อเนี่ยก็จะได้ลักษณะรูปแบบประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าใหญ่ไหมมันก็ถือว่าใหญ่กว่านาฬิกาทั่วไปนะครับถ้าเทียบกับโอเมก้ากับโรเล็กตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเพราะว่าในปกติแล้วนาฬิกาทั่วไปครับจะอยู่ประมาณ 40-41 มิลนะฮะแล้วก็ความหนาของเขาเนี่ยก็จะหนาพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในนาฬิกาของ Panerai เนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่ oversize อยู่แล้วเป็นนาฬิกาเรือนใหญ่เวลาที่เราใส่นาฬิกาเรือนเนี่ยมันก็จะเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะเรือนโตๆนะครับมองเห็นเต็มๆตามันก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของนาฬิกาแบรนด์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวพรายน้ำของนาฬิกาตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันตัวพรายน้ำของเขานะครับจะมีความสว่างค่อนข้างมากนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้เวลาที่เจอแสงแดดหรือว่าแสง UV เข้าไปนะครับเพียงเข้าที่มืดเนี่ยก็จะได้ลักษณะของพรายน้ำออกมาแบบนี้เลยก็จะมีอยู่บนตัวเลขทั้งหมดนะครับแล้วก็บนเข็ม ทั้งเข็มนาทีเข็มวินาทีเข็มชั่วโมงนะครับก็จะมีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพรายน้ำที่เกิดขึ้นสำหรับตัวนาฬิกา PAM111 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากจะรีวิวความสวยงามเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ดูกันว่านาฬิกา PAM111 เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มันมีหน้าตายังไงบ้างนะครับและจากข้อมูลข้างต้นนะครับที่ได้พูดไปถ้ามีข้อมูลส่วนไหนที่ผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะหาอะไรดีๆมานำเสนอเพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับขอบคุณมากๆครับ